สวัสดีค่ะ ปิงปิงนะคะ วันนี้ปิงปิงก็จะมามอบความรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ เรื่องต่อมาที่เราจะมามอบความรู้ให้กับทุกๆคนเนี่ยก็คือ 3 สิ่งที่ไม่ควรทำในการจัดตราสินค้าหรูหรานะคะสำหรับคน Gen Z มันก็จะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน แต่เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันทีละข้อนะคะ ก็คือข้อเรามาเริ่มกันข้อแรกก่อนก็คือ ไม่ควรทำให้คุณค่าสินค้าเนี่ยลดลงค่ะ เช่นการลดสินค้าบ่อยเกินไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะก็คือไม่ควรออกแบบตราสินค้าให้มีความคล้ายคลึงกับสินค้าที่มีราคาถูกค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะก็คือไม่ควรใช้ position ที่มีภาพลักษณ์ที่ไม่สอดคล้องกับสินค้าหรูหรานะคะ เราจะมาอธิบายกันทีละข้อนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนค่ะ ก็คือไม่ควรทำให้คุณค่าสินค้าเนี่ยลดลงค่ะ มันก็จะมีคำกล่าวอีกคำหนึ่งว่า การลดคุณค่าของแบรนด์ลงเนี่ยหรือว่าลดคุณค่าของแบรนด์บ่อยเกินไปเนี่ย มันก็จะสร้างภาพจำใหม่ๆ เกี่ยวกับ แบรนด์ต่างๆนะคะ ในสายตาของลูกค้าว่าแบรนด์นั้นเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่มีราคาถูก เนื่องจากราคาที่มันลดลงเนี่ย มันก็จะส่งผลถึงมุมมองที่ ด้านประสิทธิภาพ แล้วก็ด้านคุณภาพไปด้วยค่ะ ก็ โดยธรรมชาติของสินค้า Luxury แล้วเนี่ย ก็คือสินค้าที่มีราคาแพง ก็จะช่วยสร้าง ความภาคภูมิใจให้กับผู้ใช้งาน แล้วก็ได้โชว์ศักยภาพในทางด้านการเงิน แล้วก็สามารถโปรโมทฐานะของตัวเองด้วย แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยยอมรับนะคะ ก็ ด้วยอาจจะด้วย solution ของด้านประสิทธิภาพค่ะ ก็จะสร้างโจทย์ได้มากกว่าสินค้าที่มีราคาถูกทั่วๆไปค่ะ ฉะนั้นแล้ว ด้วยเหตุผลที่ สามารถอธิบายได้นะคะ จากความรู้สึกการรับรู้ของคนนะคะ ที่มักมองว่าสินค้าที่มีราคาแพงเนี่ย จะให้คุณค่ากับตัวเองมากกว่าสินค้าที่มีราคาถูกค่ะ เช่น แพงก็เท่ากับดี ถูกก็เท่ากับไม่ดี หรือว่าด้อยกว่าราคาแพงค่ะ ด้วย เหตุผลนี้เนี่ยก็คือ จึงเป็นเหตุผลที่ทำไม ไม่ควรลดราคาสินค้าเกินความจำเป็นมากเกินไป เพราะว่า จะทำให้เนี่ยมุมมองในทางบวกของคนเนี่ยเปลี่ยนไปทางลบได้นะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 2 ค่ะก็คือไม่ควรออกแบบตราสินค้าให้คล้ายคลึงกับสินค้าที่มีราคาถูกค่ะ ก็คือว่าเหตุผลที่ไม่ควร ออกแบบสินค้าให้คล้ายคลึงกับสินค้าที่มีราคาถูกนะคะ ก็คือหรือว่า สินค้าในตลาดเดียวกันนะคะ ก็ อาจจะสื่อถึงความชัดเจนในตัวตนนะคะ หรือว่าสื่อถึงจุดยืนทางการตลาดที่สะท้อนถึงภาพลักษณ์นั่นเองค่ะ ก็คือ การที่โลโก้เนี่ยหรือว่าแพ็กเกจอื่นๆนะคะของแบรนด์ก็จะไปคล้ายคลึงกับแบรนด์อื่นๆนะคะ ก็จะก่อให้ เกิดความสับสน ในจุดยืนของแบรนด์นั้นค่ะก็อาจจะส่งผลร้าย แล้วก็ส่งผลให้เข้าใจผิด ในองค์กรต่างๆค่ะเช่น ชื่อโลโก้สีสัญลักษณ์แล้วก็อื่นๆมากมายค่ะที่มีความคล้ายคลึงกันก็อาจจะ ก่อให้เกิดความสับสนได้นะคะ แล้วก็ ต่อมาค่ะก็ข้อที่3ค่ะก็คือไม่ควรใช้พรีเซนเตอร์ นะคะ เราจะไม่ใช้พรีเซนเตอร์ที่ไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ตราสินค้าค่ะก็คือ เพราะว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยเปรียบเสมือน ตัวแทนของแบรนด์ที่สื่อสารนะคะก็จะเป็นการสื่อสารระหว่างแบรนด์ แล้วก็ลูกค้าค่ะหากพรีเซนเตอร์ขาดความชัดเจน ในตัวตนหรือว่าไม่สอดคล้องกับแบรนด์นะคะก็จะส่งผลให้การสื่อสาร บิดเบี้ยวไปได้นะคะก็ ไม่ควรทำ นะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็คือ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือหัวใจ ของแบรนด์หรูนั้น อยู่ที่การสื่อสารค่ะ แสดงออกแบบ ความจำแนกนั้นนะการสื่อสารที่ชัดเจน แล้วก็แสดงถึงจุดยืนที่แตกต่างกัน ก็จะสร้างความประทับใจและความคิด ในทางบวกเกี่ยวกับ ตัวตนของแบรนด์ ได้มากกว่าค่ะก็ วันนี้ก็มาให้ความรู้กับทุกคน พอแล้วเนาะ <laughs> ก็ ขอให้ทุกคนนะคะช่วย กด Subscribe นะคะแล้วก็ช่วยติดตามผลงานอื่นๆอีกนะคะก็เช่น Facebook ช่วยติดตามช่องนะคะก็จะมี Facebook <laughs> แล้วก็YouTube TikTok Spotify นะคะก็ขอให้ทุกคนช่วย Subscribe กดติดตามด้วยนะคะก็ ขอให้ติดตามผลงานอื่นๆของพวกเราด้วยนะคะต่อมาต่อ EP ต่อไปจะมี ความรู้อะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็วันนี้ก็มาให้ความรู้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะอาจจะมีติดขัดนิดหน่อยแล้วก็ ขอโทษด้วยนะคะก็ ตื่นเต้นนิดนึง <laughs> ก็ฝากติดตามนะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย